เรื่องเอาเรื่องเก่าก่อนแล้วกันครับเรื่องเก่าก็ตอนนี้คุณชายรณพีกำลัง
อ่ะค่ะ
rerun อยู่นะครับทุกเอ่อวัน
ค่ะ
กำลังเข้มข้นเลยด้วย
กำลังเข้มข้นใช่ไหมครับทุกบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ
ค่ะ
ก็ไปดูกันได้แล้วก็ข้ามบดินทร์ก็
ค่ะ
rerun อีกรอบครับทางช่องสาม เอส ดี นะครับก็ไปดูกันได้ตอนทุ่มเอ่อห้านาทีหรือไม่ก็สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ได้เจอเจอหายคิดถึงแน่นอน
แล้วก็ ผลงานที่กำลังจะมาครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ไม่ไม่พีเรียดนะครับ เป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกของผมเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ
โอ้ยแค่ชื่อนะ
อ่า ชื่อยาวมากเลยครับผม
เราจะได้ชมประมาณเมื่อไหร่คะ
ได้ชมมาปีหน้าแน่ๆครับ เพราะช่วงนี้ก็เร่งถ่ายเร่งถ่ายก็อีกเอ่อไม่นานก็น่าจะปิดปิดกล้องแล้วครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะแฟนคลับอยากดูไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาท
ครับผม
นะคะ ที่มาไม่ใช่แบบแนวพีเรียดละ
ใช่ครับใช่
นะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้คุณเจมส์ไปพักผ่อนกันก่อนละกัน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเจมส์มาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบรรดาแฟนคลับด้วยนะคะ